คือ
ไม่มีใครนอน
ตีสองแล้วนะ
แต่พวกเราจะมาทำแบบนี้บ่อยๆไม่ได้นะ
เราอาจจะเป็นยังไง
ไม่ได้อะเกรงใจ
จะมาไลฟ์ตีหนึ่งตีสองแบบนี้ไม่ได้
เกรงใจข้างบ้านมาก
บ้านเขาถาม
ข้างบ้านเขาแบบว่า
ล่าสุดในอันนี้เนาะเขาถ่ายว่าบ้านดาราเขาขับรถ
จริง
เธอรู้ไหม
ผ่าน
หล่อ
ว่ายอดวิวเยอะมากแค่ถ่าย
เป็น เป็นไวรัลนะตอนเนี้ยหน้าบ้านน่ะ
ถ่ายข้างหลัง ที่พวกเรานั่งไลฟ์อ่ะ
วิกวิรีโพสอ่ะ
เอาคลิปที่ว่าเป็นโมไซค์เหรอ
อืม ใช่
อ๋อเออกด
280,000แล้วครับ
ว้าย
280,000แล้ว
ดีจังเลยสิ
ดีใจหน่อยเออดีใจนิดนึง
300,000เนี่ยเดี๋ยวว่าอีก
อ๋อโอเคอีกทีนึง
ทุกคน
300,000 เนี่ยต้องบีบหลังให้เราปวดข้อแห้งตัวนี้
ทุกคน ขอ 300,000หน่อยค่ะขอ
300,000 ได้บีบหลัง
ให้ 300,000 ก่อน
300,000 นิด
300,000บีบข้อเด้อเพราะว่า
เออขอ300,000ได้ไหมล่ะ
นั่ง
อะไรจะไปให้นวด
นี่แต่ทุ่มหนึ่งแล้วอ่ะ
เออแต่ผู้ใหญ่นั่งนี่ตั้งแต่
ลิฟต์ใคร
คือถ้าได้300,000อยากให้นวดให้
ใช่ครับ
อันนี้อ่านเดี๋ยวพูดอีกครั้งหนึ่งอันนี้ลิปของน้องเบสนะคะ
อืม
วันนี้ก็คือเราไม่ได้ขายสินค้าใครนอกจากของน้องเบสซึ่งผู้ใหญ่บอกว่าแม่เบสนะนั่งไลฟ์3 ชั่วโมงอะได้แค่40,000พวกเราก็เลยมาช่วยขายนะคะดังนั้น
เป็นเกียรติมากค่ะที่ทุกคนมาช่วยหนูนะคะ
ช่ วยอุดหนุนน้องหน่อยนะคะเพราะว่าน้องเพิ่งทำลิปมาแล้วก็ทำแล้วแบบ
ใช่
ตั้งใจทำมากตั้งใจ test มากว่าทาแล้วปากไม่แห้งทาแล้วปากชุ่มชื้นนะคะดังนั้นทุกคนรีบจิ้มที่ตะกร้าเพราะว่าปกติน้องขายอยู่ที่เจาะยำมา
แฟนพี่เฟิร์นมา
แฟน
เราเสียงดังหรือเปล่าวะ
แฟนพี่เฟิร์น
แม่
ยามมา
หมู่บ้านอันนี้ไม่ใช่หมู่บ้านอันนี้เป็นบ้านแบบ
โบเมนคนนี้คนนี้
ไม่ใช่แล้วบ้านข้างๆก็ไม่มีใคร
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่บ้านเราแบบร้องโครงการไม่ได้ต้องไปร้องที่ตำรวจเท่านั้นเพราะบ้านเราไม่ได้มีโครงการ
เฮ้ยเฮ้ยแต่บนหน้าต่างนั้นมีคนดู ไปละ
อ๋อเหรอ
เราเป็นบ้านนอกโครงการ
เธอ
แต่เผอิญว่าเรามีตำรวจอยู่นี่
หน้าต่างนั้นมีคนมาดู
อ๋อ
ใช่นี่ไงตำรวจอยู่นี่ครับ
ไม่บอกล่ะ
นี่คือตำรวจสภ.
ไม่เห็นไม่มีใครเลยนะบนหน้าต่างนั้นมีคน
ร้อนหล่นดูร้อนหล่น
หน้ามาดูเมื่อกี้อ่ะ
ไหน ไหน
ไหนล่ะ
นั่นน่ะบนหน้าต่างนั้นอ่ะเออเห็นไหมหน้าต่าง
หลังไหนนู่นข้างบนเหรอ
เขาชะโงกดูเราเหรอ
เขามาชะโงกดูเขาไปละ
อ่ะยังไงเขาก็ดูอยู่เห็นไหมนะ
เขาดูอยู่เขาดูอยู่
เขาก็กด ตะกร้าอยู่
เขากดตะกร้าอยู่รู้อยู่นะเขากดตะกร้า อุ้ย283,000แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ลิซ่าไม่หรือเปล่า
ฮะ รอบนี้นะเดชมาบอกว่าไม่ทัน
รอ
เออ
<laughs> ผู้ใดบ่ฮู้จักแม่เฟิร์นก็ฮู้จักซะ นี่แหละคือแม่เฟิร์น
เธอจะจ้างขายของฉันนะวันหนึ่งได้เยอะมากนะลิซ่าณเดชน์อะไรก็ไม่รู้มาหมด
พี่เฟิร์นปีหน้าไม่ต้องเป็นสปอนเซอร์โตเกียวหรอกเป็นตลกดีกว่า
ฮะ เอาเหรอ
ขึ้นเวทีเลย
เธอฉันขายสวยขนาดนี้ให้ฉันเป็นตลก
สรุปใครมาต้องจับเวลาอีกปะ
เธอใครมาละบิ๊ก
คือพี่ก้องมา
อ่ะกล้องไหน
พี่ก้องมาจริง
ไม่กล้องไหน
มันมีหลายกล้องไง เดี๋ยวดูก่อนว่าจะกล้องไหนมัน
กล้องแถวบ้าน
พี่ก้องมาที่ร้องเพลงนั้นอะ
เพลงอะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรสักอย่างน่ะ
ยังไง
พูดดีๆนิดนึง
เออ
พี่ก้องอะไรนะ
ยัง
ที่เขาร้องเพลงแล้วเขาชี้นิ้วอ่ะ
อันนั้นมันยิ่งยงไม่ใช่
ใครวะ
เอาเรายิ่งยงอันนั้นยิ่งยงเหรอ
เหรอ
อันนี้ยิ่งยง
แม่เขา
อุ้ย จะ85,000แล้วทุกคนขอสักพันได้ไหมล่ะ เราขอแบบนี้เลยขอตรงๆไปเลย เราหมดมุกละ
ตอนนี้เหลือกี่บาทแม่ อีก15,000ผม
ใช่
15,000
จะโดนนวดแล้วแม่
15,000
อีก15,000จะให้นวดแล้วนะ
จริง
จริงๆอันนี้จะ300,000แล้วนะ
จริงเก่งนะไม่ใช่เรานะ
FC เก่งอ่ะ
ลูกค้าเก่งกดยังไงกดทุกวันวันละล้าน
<laughs> หนูถามบิ๊กอยู่เลยว่า
เออ
เขาก็แบบมีตังค์มากดซื้อเธอเนาะ
ใช่
วันละล้าน
วันละล้านนะ
พี่น้องกับเหยียดขากันไปเขา
แต่
ขาข่อย
เอาจริงๆเราก็มีสินค้าหลากหลายมาให้อย่างเช่นลิปอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เคยมานั่งขาย
ใช่ ไม่เคยขาย
มันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำมันไม่ซ้ำ
มันไม่ซ้ำ
เราไม่เคยขายไม่เคยขายลิปให้ใครเด้
เออ
ไม่มีแบบแบรนด์เขามีแต่วันนั้นแหละที่มาอะไรนะ มึงอย่าง
ที่มาบิ๊กเบสใช่ไหม
ใช่มีแค่นั้นอันไม่เคยจับลิปที่ไหน
วันนั้นก็ไม่มีลิปสติก
เนี่ยมันเรา
มี
มีเหมือนทาลิปอะไรทุกอย่างวันนั้นน่ะ
มีอยู่นะ
ยังทาลิปให้กันอยู่เลย
ไม่มีลิปสติก
ไม่เบสเอาของพี่คนที่อยู่เมืองนอกอ่ะให้
อ๋อเหรอเอาว่ะเออมันไม่ได้ทา
ออม
วันนั้นไม่มี
อะไร
อ่า
ลิปสติก
เอาเหรอ
ดิออม
ไม่แล้วทาลิปใครวันนั้นอ่ะ
ฉันเขาให้ของ เขาเอาของขวัญให้ฉันฉันก็เลยเอาลิป
ให้ของขวัญ มาให้เบสเบสเลย
อืม
อ๋อเออว่ะ
เติมให้เธอแต่เราไม่ได้ขายเราไม่ได้ขาย
แต่จำว่าได้ทาลิปไง แมนป่ะพี่น้อง
แต่คนยังกดอยู่เลยอ่ะแล้วเราต้องจับเวลาไหมเนี่ยคนกดได้200 ตอนเนี้ย
เหลือ 10,000 กว่าบาทเอง
ใช่ จริงๆจริงๆถ้าเกิดมี EM ก็คือเต็มแล้วเนี่ยพอดี300,000
ทุกคนเหลือ10,000 กว่าบาทจะได้ไปนอนกันแล้วค่ะ
300,000ก็โอเคแล้วนะเบสนะ
ไม่ขายเย็บก็ไม่ขาย
หลังบ้าน290,000แล้ว
อุ้ย
แต่ตอนเนี้ย
ถ้าครบร้านผมจะเอาเต็มมากลางนะ
ไม่จริงๆ290,000แล้วนะ
ก็เหลืออีกหมื่นหนึ่ง
หลังบ้านอะ
ทุกร้านไม่มีของขาย
ถ้าครบร้านก็คือแม่ไม่มาหาเราอีกหลายวันเลยนะ
ของไม่พอขาย
แม่นั่งแพ็คของ
แม่ปิดแชทปิดเบอร์ละ
แม่คือแบบว่า ทักไปพี่บอยโทรไปคือไม่รับแล้วนะ
แม่ผสมสีอยู่บ้านรอแล้ว
โอ้ แพ็คทันไหมเขาบอกทันเพราะมีพนักงานเป็นร้อยคนนู่น
อ้าวแล้วบิ๊กไม่เห็นนวดให้เบสเลยให้แต่เบสนวดให้บิ๊ก
ปากเธอสวยเลยแฮะ
จริงเฮ้ยเธอพอมันนานแล้วมันดีอ่ะ
พอนานมันเข้าปาก
อืม พอมันนานแล้วมันดีอ่ะ
ลองกดสิบาลองกดสัก100แท่ง
บ้านลองกดสิอีก10,000 กว่าบาทเองบ้าน
ไหนขอยืมโทรศัพท์พี่เฟิร์น
เร็วในนี้ช่วยกันกดคนละแท่งก็ได้
มาบัส
10,000แล้วเนี่ย
ดีมากลองกดสิ
เรากด
เนี่ยปากสวยมากลองกดอีกสัก10,000 กว่าบาท
ไม่ต้องบอกว่าคนที่กดแล้วยังไม่ชำระเงินอ่ะ
ยัง
ถ้าเกิดว่าชำระก็จบแล้ว
หลายแสนอ่ะ
ตอนนี้ก็คือรวมๆก็คือ 1,000ออเดอร์ที่ยังไม่กดยืนยันครับ
ใช่ เขารอชำระไง
มี 1,000 ออเดอร์ที่ยังไม่กดยืนยันนะคะ 1,000 ออ
อ๋อ
กดใส่ตะกร้าไว้ทำไม
เดอร์ กด
ระวังมีอะไรว่าดวงตก
ใครไม่กดยืนยันวันนี้ดวงตกนะ
ดวงตกนะ
เออ
คือเจ้าแม่แกชอบคนกดยืนยันนะข้างหลังเนี่ย
ใช่แกจะสนับสนุนคนกดยืนยัน
แกจะอวยพรแต่คนที่กดยืนยันเท่านั้น
ใช่
คือแบบกดไว้แล้วแบบ
แต่
มัวแต่ดูไม่ได้นะ
เนี่ยบิ๊กเนี่ยคนยืนยันเพิ่มคนเนี้ยดวงมาละดวง
เนี่ย
ดวงมาแล้วดวงมา
เปิดดวงเปิดละคน
ดวงเปิดเออ
ดวงกำลังเปิด
เนี้ยดวงเปิดคนที่กดใส่ตะกร้าแล้วไม่ยืนยันคือ
หอมมันหอมหวานเนี่ย
ใช่มันมีกลิ่น
ดวงตก
เขาบอกว่าเบสมาสิ้นเดือนสิได้เยอะจะได้เยอะกว่านี้
มันหอมนะ เบนมาสิ้นเดือน
เขาบอกว่าถ้าเบนมาตั้งแต่หัวค่ำอ่ะร้านแตกแน่นอน
ก็อยู่กับบิ๊กอยู่ดีสิ้นเดือน 27 28
นี่ผมก็อยู่นี่อยู่นะแม่สิ้นเดือน
ไม่วันที่8เดี๋ยวเรา ลูกค้าเสร็จเราเอาของเรา ยาดมเดี๋ยวดมได้ยัง
บอมี่
ข้อสิ
ยาดมยังไม่มาเลยค่ะ
เอาก็พูดให้ฟังในรถเลยไม่ลืมหรอไม่ได้ยินหรอ ตอนคุยเรื่องยูโรไม่ได้ยินไหม
ได้ยินเปิด
ก็
เวลาที่เราต้องใช้สิทธิ์
speaker
เขาบอกว่าเขาจะนวดก็ต่อเมื่อ300,000
ทำไมถึงอยากให้นวด
เขาบอกว่าจะนวดก็ต่อเมื่อ300,000แต่ตอนนี้
แต่ก่อนไม่เห็นให้นวดเลย
จะ
วันที่8ใช่ไหมไป
290,000แล้วอีก 2,000
รู้นะรู้นะรู้นะ
นะ
ห้ามรู้
เขาบอกว่าก็ไลฟ์
ห้ามรู้นะครับ
ก็รู้อ่ะทำไมก็รู้
ขายหลังเวทีด้วย ให้ทำงานเหรอ
ห้ามรู้นะครับทุกคน
รู้นะ
เฮ้ยแต่จริงๆปากบาสคือดีมากนะ
เออ วันที่27 28เราก็เอาไปของเรารีบไปหลังเวทีเราก็ไปไลฟ์ขายไปหลังเวทีได้
นวดเลย300,000แน่ 300,000 ก่อน
แต่ว่ายาดมเรา
300,000 ก่อน
300,000 ก่อน
ระดมหมด
แล้วทำไมคุณไม่สั่งอ่ะ
ไม่บริหารไงแม่หนูบ่นแล้ว
คุณควรจะขาย
แม่สั่งแล้วแม่มัน
เธอแล้วเธอนอนหลับเหรอเครื่องบินเสียงดังขนาดเนี้ย
จริงๆแล้วมันเป็นอันนี้ไง
290,000แล้ว ตื่นเต้นอยู่คนเดียว ทุกคนอีก10,000 เดียวอีก10,000 เดียว
มันโดนทั้งอันนี้ทั้งประเทศ
อีก10,000เดียว
อ๋อแต่ยังไม่เคยนอนตรงนี้ใช่ไหม
ยังนอนในยังไม่คิดว่า
แต่เครื่องบินมันบินแดดดังอยู่นะเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าเกิดได้ยินเสียงเครื่องบินอาจจะไม่ได้ยินหรอกมันดึกเพราะเป็นคนนอนดึกอยู่แล้ว
ฉันได้ยินนะ
หรอบ้านถูกมีเครื่องบินไหมมันผ่านไหม
ไม่มีไม่ถึง แต่แบบแค่
แต่ทุกคน
อ่ะพี่บอยสั่งลิปหน่อย
ฝนตกอ่ะ
แต่ทุกคน
เร็วๆ
ฟ้าร้องฉันก็ตื่นแล้วอ่ะ
กดตะกร้าหน่อย
04พี่บอยสั่งให้หน่อยเอ้ย04
ไม่เธอ
สี่
ปากเธอสวยมากเหลือ10,000เดียวเลย
ในนี้นะคะเราต้องกดนะคะ
กดให้หน่อย ถ้าไม่กด 04 ดวงตกนะ
อีกหมื่นเดียว
บาสเอาฝากไป
กดและยืนยันด้วย
ดูดิบาส
ถ้าแค่ปักตะกร้า
อุ๊ยแต่
ทา 04อ่ะ
ปากคือสวยเลยอ่ะปากดูชุ่มชื่นมาก
ใช่
อย่า
เนี่ยบาสเอาไป 04แล้วเนี่ยบาสทาอยู่เนี่ย
เนี่ย บาส 04 กดให้มันหมดลูก
สวยเลย
พี่เบิร์ดบอกว่าโอ้กูได้จะลงมาเองว่ะ
ล่าสุดขายพวกเดียวกันแล้ว
ก็วันนั้นน่ะไม่ยอมลงที่เราทำบิ๊กเบสพี่บอยจะกดเอง
อืม
รู้จะกดเองแล้วนะ
พี่บอยบอกถามว่าเหลือเท่าไหร่จะกดเอง
กดอะไรวันนั้น
เธอเราให้คูปองเขาเพิ่มเหอะเดี๋ยวมันไม่หมด
เจ๊ทางนี้กดอีกแล้ว
นี่ไง
นี่เธอดูพี่บอยกดจริงอ่ะ กดอีกแล้ว
ทุกสีเหรอ
04หน่อยพี่
น่ารักขอบคุณค่ะ
04 04 04หน่อยพี่บอยสัก10 แท่ง
ทุกสีเหรอ ตี 2นะครับ
ตี 2แล้วถ้าทุกคนยังอยากให้เราอยู่ต่อช่วยกดอีก10,000หน่อย
เขาไม่อยากให้นวดให้
อ่ะ
เฮ้ยมันไปแล้วนะ
เหลือ 9,000
เหลือ 9,000แล้วนะ
เขาไม่อยากให้นวดให้เปล่า
เหลือ 9,000แล้ว เอาบ้านใดนั่นเนาะ
เอา
เฮ้
อ้าว
ย เฮ้ยทำไมมาอยู่บ้านอย่างนี้เหรอสวัสดีค่ะ
กูรู้แล้วมีคนมาขายของให้กูละ
ไม่พวกเราลองเข้ามาสิลอง
มาถูกที่ เข้ามา
เฉยๆ นี่ถ้าใครเข้ามาดวงดีทุกคนนะ
ใช่
จริงลอง
มาเร็วมานี่เร็ว
เข้ามา
มีนักร้องแล้ว
เร็วๆเข้ามาปุ๊บดวงดีเลย
แม่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
บ้านอยู่ตรงข้ามนี่เองนะ
จริงเหรอ
คนแจ้งว่าเฮือนหลังนี้เสียงดังแล้วอีแจ้งเรามาจับ
มา
เอาอัน ผมขอโทษเสียงดังครับบ้านไอ้บ่ครับ
แม่นผมหอดบ้านผมบ้านเขาไปรับ
อันนี้มาลองเรียนบ่ครับนี่
บ้านพี่อยู่นี่เหรอ
หมู่บ้าน อยู่นี่โครงการหมู่บ้าน
อ๋อเหรออยู่ใกล้กันมากอ่ะ
ตรงข้ามนี้เอง
เห็นว่าบ่มีไผมาซื้อก็สิมาเสียงดังอีเฮ็ดจังไดก็ได้คนเฮา
อันนี้มาลองเรียนผมได้บ่ครับผมขายของบ่ได้บ่ครับ
นั่งได้เลยค่ะ
มาลองเรียนครับ
จังซี่พอดีไอ้ปากแตกบ่ครับ
อะไรครับ
ปากไอ้คือซี่นะครับ
ลองทา 04 04 04 ลูก
ขายของให้หนูหน่อยของหนู
เอาเบอร์ไหน
04 04
ของเบสเอง
มานี่ถ่ายเบิ่ง
ไอ้
ปกติหน้าหนาวเด้
ปากแตกป่ะครับ
ปากแตกครับคนทาตีปากร้ายแห้งตอนนี้
โอ้อันนั้นสิเอาสิไอ้ลองท่าเบิ่งนี่เบิ่งดู
บ้า โอ้ได้
อายพะนะ
ได้ได้
อายุเท่ากันจ้าเนาะแม่
เอาบ่ฮู้จักกันหมู่จักกันเพื่อนบ้าน
ใช่หรอพี่การนิ้วเท่า
บ่รู้จักกัน
อายุ
เบสเหรอ
เพื่อน
เท่ากันเท่ากัน
แต่เบสเรียกพี่มาตลอดเลยนะ
เอ้ย
บ่แม่นบ่ฮู้จักกันตอนนี้เขาเล่นบทบาท
บ่ฮู้จักกันคนละบ้าน
คนละบ้าน
คนละบ้านมาร้องเรียนมาร้องเรียน
เขาลองเรียนก็เลยมาซื้อ
มาลองเรียนมาลองเรียน
แล้วเขาก็รู้หรอกว่าพวกเราเตรียม
เออ นี่เหรอเนี่ย
เออ
กัน
เฮ้ย
ท้ายเดียวท้ายเดียวแล้วก็เม้ม
เฮ้ย
เขามีดี
อย่าไปแตะเขาเดี๋ยวมันจะเจอดราม่า
ปานกินสมงัว
ว่า
อย่าไปแตะเขา
มันปอบ กีบเมียงคือมันคือจังกินลาบเลือดเลย เออแต่ดีนะ ดีดีดี
ดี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 
ดีดีดี
ทายัง
ฮะ
เฮ้ยแบบจากปาก
อันเท่าไหร่อันเท่าไหร่
200ตอนนี้
อัน 200
ตอนนี้เหลือ 100 กว่าบาท
100 กว่าบาทเหรอครับ
เหลือ100 กว่าบาท
ใช่ค่ะลองกดไหมคะลอง
คนนี้ใครคะพนะ
ช่วยอุดหนุนหน่อยช่วยอุดหนุนน้อง
ฮะ
ไม่อย่าถามแบบนั้นค่ะ
หน่อย
FC
ผู้ใดบอกไผเขาบ่มี Google บอก ฮัลโหล search เข้าไปนี่เป็นหยังด้วยเนี่ย
คือเธอใช่คนที่มีดราม่าสองสวัสดีป่ะด่าใคร
ใช่ดราม่าทุกวันช่วงเนี้ย
เธอชอบดราม่าด่าแต่คนคนนี้อ่ะ
ใครจะมีดราม่าเท่าเธอ
แล้วเขา นี่ไม่ใช่ดรา
เออ
เริ่มตามมาแล้ว
ม่าแล้วก็บอกว่าใครคะใครคะ
เออ
นี่แคปชั่นประจำตัวคือใครคะ
ไม่เรา ขายของให้เขาดีกว่า
เออ
เออด่าไม่ไปบอกหอนมันเถอะ
อุ้ย
โอ้ตอนนี้ตี
เนาะ
2ยัง8,000 คนดูนะเนี่ย
อุ้ยสวัสดีค่ะ
แบบมาคนดู กี่ออเดอร์แล้วครับตอนนี้คุณเบส
คือตอนนี้ก็
2,000ยัง
มันขึ้นอะไร
เอาแพมมี่พนะอุ้ยตาย
เฮ้ย
1,400
1,400บ้านแล้ว
คือคนนี้เขาเป็นคน คือคุณเป็นอะไรครับ
เป็น
ฮะ
คุณเป็นอะไรนะ
อะไรนะคะ
มาลองเลี่ยนซื่อๆคนมาลอง
อ๋อ
เขา
เลี่ยน
เห็น
รถ
มันดังไปถึงนั่นจริงเหรอ
ไหม ทานานๆแล้วเห็นไหมมันก็จะ
ไม่เห็นไลฟ์ก็
อ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า
เลยขับรถมาเล่น
อันนี้น่าจะมาจริงแล้วแหละ
ใช่ใช่ใช่
เออ
อันนี้ร้องเรียนจริงไหม
ไม่ใช่
ใช่
เขามาส่งอาหาร
เดี๋ยวบนห้อง
แม่เฟิร์นก็ชอบอะไรแบบให้ฉันตกใจตลอดเวลา
ครัว
อันนี้ขายเสื้อด้วยเหรอครับ
เออ
ขาย
ใช่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขายเสื้ออันนี้เสื้อคุณเบสเองป่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้คือเลอะลิปสติกใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
น่าจะใช่
น่าจะใช่แล้วล่ะ
อ๋อเหรอเลอะลิปสติกอ๋อคือเป็นการ tie-in โดยส่วนตัวว่าเฮ้ยเสื้อขาวเลอะลิป
ไม่มันถึงมือผมครับพี่ใช่
อ๋อ เอ้ยแล้วคุณสองคนเป็นอะไรกันอ่ะทำไมนั่งไลฟ์สด
ไม่มึงเป็นใครครับมึงถามกูขนาดเนี้ย มึงคือเป็นไงครับ
ฮะ
ตอนนี้คือมึงเป็นไงครับเนี่ย
ไม่ผมแค่อยากรู้ผมมาจากบ้านตรงข้าม
อ๋อโอเค
ผมเองคุณนั่งไลฟ์สดกันนานแล้วผมก็เลยถามว่า
อ๋อ
คุณเป็นอะไรยังไงกันทำไม
คือจริงๆแล้วคนเนี้ยเขาก็อาจจะมีสติที่แบบไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่
อ่ะ
แต่พอเขาดังเพลงเขาดัง
ดึงคุณเป็นบ้าแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
หลังๆมาเขา
คอมเมนต์มาบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับเนี่ย
แล้วครับร้องเพลงครับ
อ่า อ่า
อ้าว
คือ
ผมเป็นนักร้องเหรอ
ตอน
ใช่ โอ้
คุณแต่งเพลงอะไรนะอะไร
ผมแต่งเพลงให้คุณใน
ขั้วไข่นะ
ขั้วไข่
แม่งไม่ดังเลยว่ะ
ดังที่สุดแล้ว
ขั้วไข่คือร้องยังไงอ่ะ
ไอเพลงเจ้าน่ะ
ไว้ร้องให้เขาฟังดิร้องให้
เออ
คือเพลงอะไรอ่ะ
โอ้เสียง
ฟังให้ฟังเออ
ขอแบบ
มันไม่มีเสียงแล้วไหม
เพลงมันอาจจะหานะพี่เบส
เขาไม่มีเสียงแล้วไม่มีเสียงแล้ว
อะไรนะ
เจ้าลองเจ้าเป็นคนแต่ง
หลวงพ่อ อะไรหลวงพ่อกลวย
ลืม
หลวงพ่อ
ใช่ไหม
เออหลง
กลวยครับ
ไม่เพลงที่เขาแต่งให้เธออ่ะ
อยากฟังขั้วไข่ครับ
เขา
ย่ายของค้าข่อยไง
เม้นมา
ย่ายของขาข่อยไข่มันก็เลยควงขาข่อยก็เลยบวมครัวใครก็ว่าได้กินเลยย่างไปหาแม่สิให้แม่ครัวให้
เอา แล้วบ่เต้น
แม่ตอบ อะไร
ข่อยต้องลองเราถึงเต้นเราเจ้าลองเขาเราบ่เต้น
ก็คือเลือกฝั่งเลือกฝ่ายแบ่งคนล้อ
โน่ มา one two three ยายของข้าข่อยไข่มันก็เลยขวบข้าข่อยก็เลยบวมครัวไข่ก็บ่ได้กินเลยยังไปหาแม่สิให้แม่
ตำรวจเด็กเมากัญชา ฮัลโหล
ผมเมาลิปสติกครับพี่
นางเอกมองกัญชาค่ะ
โอ้ย
ผมเมาลิปสติกครับคือจริงๆแล้วอ่ะรู้จักกันมานานแล้ว
เออใช่
ครับ
ตั้งแต่สมัยมี แฟนที่อะไรกันนั้น
นี่มีผู้เดียวเนี่ยแหละโอ้ยคนเดียวมีคน
เอาเหรอ
นี่เอาตั้งแต่สมัยแฟนเขาชื่ออะไรนะคะ
อ๋อ
เอาขึ้น
ไม่มีไม่มี
อยู่ๆก็จะดึงกูขึ้นศาล
คือศาล จังหวัด
อยู่เฉย
ปทุมธานี
อยู่เฉยๆก็จะดึงขึ้นศาลอะไรวะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงาน
เนี่ยเขาก็เริ่มเรียนรู้แล้วนะกับการพูดอะไรอย่างเงี้ย เริ่มหาเรื่องมาละ
เริ่มละใกล้ละอยู่กับพวก
ไหน
เขา
เราเยอะ
มันไหลหาด
เริ่มไม่เริ่มจะทำเป็นช่องดาราแล้ว
อ่ะ
ใช่
เออ
แต่ถ้าเบสทำได้แบบ
ไม่
นี้กับนี้ก็คือดราม่าทุกวัน
คือ
โพสต์ด่าคนอื่นทุกวัน
ตอนแรกอ่ะ
เอาไม่ใช่ใช่ไหม
หน้าฟีดตอนแรก
เอาเหรอ ไม่รู้เหรอ
หน้าฟีดมีแต่ผมมา
เอาถามคนอื่นทุกวัน
อาทิตย์นี้มันที่ผ่านมามีแต่ไอเขามาคลองฟีดแทนผมไม่เพราะอะไรด่ากันนะเป็นอะไรกันมันมาแย่งฟีดกูทำไมวะเนี้ย
เออบิ๊กก็เลยไม่ยอม
ก็สลับกันก็วันหนึ่งคุณก็ขึ้นบ้าง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยววันหนึ่งผมก็ขึ้นเราคล้ายๆอารมณ์คนเป็นไบโพล่า
อันนี้คุณดังยังเนี่ย
อะไรนะ
คุณดังยังเนี่ย
ยังยังยัง
ผมยังไม่รู้ว่าผมดังหรือยัง
โอ
ยัง้ยังยัง
แต่ว่าในฐานช่วงมัน60-70เนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักผมเลย
ทำไมอ่ะ
อ้าวผมพูดไปมันจะขึ้นศาลแล้วนะ
อ๋อโอเค
อยากรู้อ่ะ
อะไร
ทำไม
วันวันนี้เล่นบ้างไหมโซเชียล
อ่านข่าวบ้าง โรเบนเมืองตะซีรี
หรือกะเอาจันทร์ถึงพฤหัสทุ่มหนึ่งจะดูละครเพลงอย่างเดียว ฮะ
ทุ่มหนึ่งสอง
ตามหารักแท้ที่เธอลืมอะไรเนี่ย
เออตามหารักแท้ที่เธอลืมอ่ะ
คุณจะตามอย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ฮะ
บี
เขาอันนี้ไง
ไม่ ละครเขาเพิ่งจบไปแล้วก็ต่อด้วยพี่เบสไงเอ
ขอบอก
แล้วยังไง
เนี่ยเล่นกิ่งละครเขา
อ
คือ
หน่อย
ใช่
ทุ่ม
แต่ผมเรตติ้งเยอะกว่าคุณนะครับ
เฮ้ย
เฮ้
แต่
ยเอาสิ
ตอนจบเก้าจุดเท่าไหร่ของเราเก้าจุดเท่าไหร่
เดี๋ยวคุณดูตอนจบผม10 แน่นอน
เออ ของเราเก้ากว่านะ
เดี๋ยวจะไปสั่งทางอีสานตัดไฟทั้งบ้านเลย
ช่วยกันดูช่วยกันดู เดี๋ยวรอดู
ของเราเก้ากว่านะ
F
เรื่องหนู
ตอนนี้
กันหรือยัง
10 แน่นอน
ถ้า F กันหรือยังเนี่ยมีแต่หัวเราะอย่าง
เขา
ขอ
เดียว
บอกว่าร้องเพลงหน่อย
7,000ขอขายให้หน่อย7,000 ขอขายให้หน่อย7,000
อะไรครับ ตอนนี้ได้อะไรครับ
เลย 7,000 เนี่ยขอ 300,000
ถ้าไม่ครบ 7,000คุณไม่ได้กลับบ้านนะครับ
ขอ 300,000จะกลับบ้านแล้ว
เอา อันนี้ของน้องของน้อง
บอกแล้วอย่ามา
มาซื้อผ้าอนามัย
บอกแล้ว
ก็เลย
เซเว่นอยู่แค่นี้ก็ให้ขับมาได้ตรงนี้
มาเห็นเปิดบ้านอยู่ว่ามาซื้อผ้าอนามัยก็เลยว่า
7,000 บ้านนะครับตอนนี้ได้เท่าไหร่ฮะได้
7,000 บาท7,000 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 บาทเราน่าจะไลฟ์
7,000 บาท
พี่น้องเสียงคนเริ่มแหบแล้ว
ขออีก 7,000 บาทนะครับพี่น้องครับกราบแล้วครับผม
เอาเขาไม่มี
อุ้ยยอดขึ้น
ขณะนี้
ไม่เปิดใช่ไหม
ยอดขึ้น
เฮ้ยยอดขึ้นนะฮะตอนนี้เวลา
ไม่มีใช่ไหม
02:21 นาทีครับ 7,000 บาทนะครับผมขอแล้วครับกราบครับตอนนี้ใครได้ราคาเท่าไหร่ ใครได้ราคาอะไรบอกมาฮะ เราลดให้ปกติขายราคาเท่าไหร่
290
290
โอ้ย 200 อ่ะ
290เราลดตอนนี้แล้วครับเหลือ 75 บาทต่ออันครับ
200
มาแล้วครับ F เลยลองกดดู75 บาทต่ออันนะฮะ
คือมาแบบพี่เฮี้ยแบบ
ไม่น่าเชื่อฮะขึ้นมาแบบพรวดเลย
มาขายพี่เฮี้ย
7,000 บาทเท่านั้นฮะได้200ครับได้200
เออ
เออ
คุณก็ต้อง
โอ้โห
คุณก็
จริงๆอาจจะมาดิวเขาเพราะว่าเราทำแบรนด์เราก็จะมาดิวเขาว่าคิดเท่าไหร่
น่ะสิ
อ๋อ
แล้วเขาเอ้าเขาไลฟ์อยู่
กินคือกันนั่นน่ะ
จะไปคิดเราจะไปถามเขาได้ยังไง
ซึ่งแบรนด์เราไม่มีเลยในขายตอนนี้นะฮะเราขายให้เขาก่อนนะครับ
ใช่
7,000 บาทนะ
เฮ้ยขึ้นยอดขึ้นนะคุณ
เฮ้ย
ยอดขึ้น
ยอด
ยอดขึ้น
อย่า
ขึ้นนะ
นะคุณ
ขึ้นเฮ้ย
เหลือ
ยอดขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมา
6,000 บาทอีก 6,000
อีก 6ครับอีก
ว่ะเร็ว
6,000 นะทุกคนฮะลองดูครับผมคุณไม่มีอะไรสมนาคุณ FC เหรอเวลาเขาซื้อถ้าสมมติว่ายอดมันถึงอ่ะ
สมมัน
มีไวน์นะไวน์แบบเปิดได้เลย
ฮะ
เขาจะกินกันอีกแล้ว
แม่
อะไรเนี่ย
เอามารับแขกหน่อยเร็ว
เอามา
โอ้ยเจซี่ลังนึงเอาไหมคะ
ไม่ของเราไม่มีที่เปิด
มันไม่มีที่เปิดเหรอ
เอาเหรอ ไม่เซเว่นก็มีไหมเหรอ
แถวไอ
เซเว่นไปเอาเซเว่น
ในไลฟ์มีใครอยู่รังสิตผมขอที่เปิดไวน์หน่อยได้ไหมครับ
ไม่ใช่ ไม่ได้
ไม่ได้
มันจะปิว
เพื่อนบ้านนี่เลวร้ายที่สุดในชีวิตนะครับ คือแบบว่าบุกรุกตอนกลางคืนเนาะ แล้วมาทำช่องกูปิวอีกเนาะ กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนาะ
อีกเท่าไหร่อีก
อีก
6,000
6,000 อีก
5,000
อีก 5,000 อีก
5,000 ครับ
5,000 5,000
5,000 5,000
เขาบอกว่าร้องเพลงให้ฟังหน่อยเขาบอก
จะพูดให้ฟังก่อนอันนี้อายุเท่ากันนะ การ
นะครับ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
กับ ผู้ใหญ่บ้าน
อายุเท่ากันอายุเท่ากัน
ก็ต้องอายุเท่าหนูด้วยดิ
อะไร
25ไง
เอ้ยเขาจะฟังเพลงเลย
24
เออ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญ
25 นางเกิดปีเดียวกันกับหนู
ไอการมัน 1 มกราไง
สี โอ้ยไปคุยกันต่อ
โอ้ยฟังก่อนร้องก่อน
โอเคโอเคร้องร้องร้องใหม่มา
เอาโอมเร็วโอมจะได้
กูไม่น้ำส้มอีกเลย
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญ
5,000
ไม่ได้5,000 หรอ
สีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงลิบลิบชื่ออะไรก้องฟ้าลิบ
เบบี้ลิป
เบบี้ลิบ
เอ
มาครับ
อ
นะครับ
มีเพลงอะไรอีก
ร้องโอ้
ไม่ขึ้นเลย
อ่ะเอา
ไม่ขึ้นสัก
ยอด
อีกเอาอีก
เพลงไม่ขึ้นสักบาทเลยว่ะ
ไม่ขึ้นเลยว่ะ
ไม่ขึ้นเลย
ไม่น่าร้องเลย
ไม่ขึ้นเลยยอด
อีก
อีก 5,000
อีก5,000 เท่าเดิม
5,000 ครับ
โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วฮะพอพูดปุ๊บแสดงว่าไม่ได้ชอบผมร้องเพลงเลยนะครับผม
อีก 5,000
เขาชอบเป็นไบโพล่า
เป็นว่าเป็นไบโพล่า 5,000 เอ้าผมถามคุณสองคนถ้าสมมติว่ายอดถึงเนี่ยคุณไม่มีอะไรสมนาคุณให้ FC คุณได้ดูเลยเหรอ
อืม
เขาบอกว่า
ออกเขาจะนวดหลังผมทานนวดจนผมปวดหลังแห้งเอา
ให้เบสนวดให้
นวดให้เดี๋ยวเขาจะนวดให้กันนะครับขออีก 5,000 บาทนะครับผมคุณอยากดูไหม
เออ ไม่อยาก
โอน อยากดูไหม
กูไหม
อยากดูไหมเนี่ยเขาจะนวดกันคุณอยากดูไหม
ไม่
โอนมาบัญชีผมตอนนี้ ผมโอนให้เลยนะครับผมซื้อให้เลยซื้อเองเลยนะครับผมมาครับ 5,000 บาทครับ
เพิ่งรู้
บาทพอบาทพอ
5,000 บาท
ว่าพี่การเป็นคนแบบนี้อ่ะ
อ้าว
เอ้า
ก็วันนั้นยังเต้นด้วยกันอยู่
จริงๆมัน จริงๆมันหนักกว่านี้นะ
ปกติเรียบร้อยกว่านี้อ่ะ
เอ้ยกัน อยู่กับแม่นุ้ยไงอยู่กับแม่นุ้ยสุจิราก็ต้องแบบ
เวลาสิ
ก็เลยคีบลุก
ว่าเออ
ใช่อันนี้มันเป็นอีกลูกนึง
งงงง
อ๋
แต่เรื่อง
ใช่
อ
ใหม่เป็น
ใกล้แล้วนะครับ
ลูกชายแม่นุ้ยปะ
3,000
เฮ้ยอีก 3,000 อีก
อีก 3,000
อุ้ย 3,000
3,000 บาทครับอีก 3,000 บาทกดเลยครับ
อีก 3,000 ครับ
ไม่รู้ไม่
อีก 2,000
เคยเห็นดีดขนาด
2,000
อีก 2,000 ครับอีก
นี้อ่ะ
2,000 ครับอีก 2,000 ฮะ
ตีสองกับ
1,600 ฮะ
ดูเนาะ
ตีสองกับเขาดู
1,600
8,000 นี่คือไม่ธรรมดา
ชอบไบโพล่าจริงๆ
ดูเบสแบบ
เออคน
อ่ะคนไม่
ว่างง
ชอบอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ชอบให้ร้องเพลง
จริงหรอ